ก็เอ่อกล้องของ TikTok นี่เขาก็ดีเกินเหตุเกินเรื่องนะครับ <laughs> เออหน้าตาดีเกินตัวจริงนะครับ อย่างนี้เรื่องที่จะเล่าวันนี้ก็คือ มันก็ต่อเนื่องมาจากที่ผมเคยพูดเรื่องการสวดจักรพรรดิเบื้องต้นนะเนาะว่าถ้าเราจะสวดเพื่อความมงคลเนี่ย เพื่อสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามารถทำได้เลยแบบง่ายๆไม่ต้องมีพิธีรีตรองอะไรนะครับ และผมก็ยังบอกอีกนะครับว่าแต่ถ้าเราตั้งใจจะสวดเพื่อแผ่บุญ เพื่อปรับภพภูมิ เพื่อ ให้มีการส่งบุญไปยัง ภูมิต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยอาจจะต้องมีขั้นตอนที่แตกต่าง กว่าประเภทแรกอยู่นะครับเหตุผลก็คืออย่างนี้ ผมเล่าให้ฟังเลยก็แล้วกันนะครับว่า เอออย่างที่ผมบอกว่าผมก็สวดจักรพรรดิมาระยะหนึ่งเนาะประมาณห้าปีแล้ว ช่วงหกเดือนแรกนะครับด้วยความที่เราก็ ไฟแรงพอฟัง เอ่อ เสียงธรรมจากหลวงตาฟังการบรรยายธรรมจากหลวงตามาอย่างสม่ำเสมอหลวงตาก็ บอกว่าให้เราลองทำให้ลองแผ่บุญ หรือให้ลองปรับภพภูมิ โดยการที่ไม่ว่าคุณจะไปไหนไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไปโรงพยาบาลไปเที่ยวไปท้องถนนเจอสัตว์ตายเจอคนเจ็บเจอคนเกิดอุบัติเหตุคนตายเนี่ยให้แผ่บุญ ผมก็ทำแบบที่หลวงตาให้ทำ เนี่ยเหตุมันคืออย่างนี้พอ เอ่อช่วงระยะเวลาประมาณหกเดือน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ผมก็ทำแบบนั้นจริงๆนะครับผมไปงานศพไป โรงพยาบาลไปอะไรเนี่ยผมก็ลองแผ่ตลอดเลยก็สวดสวดจักรพรรดิแล้วก็ แล้วก็กำหนดใจแผ่ตลอดเวลาเนาะ สิ่งที่เกิดก็คือช่วงหกเดือนที่ว่านะครับ ช่วงหกเดือนแรกก็คือ มันเกิดเหตุต่างๆในชีวิตเยอะ เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะ เกิด นู่นเกิดนี่ในเรื่องพอสมควร พอเกิดเหตุต่างๆก็เริ่มไปหา เหตุผล ไปหาคำตอบว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นนั้นเราก็ทำตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกแล้วปรากฏว่าสิ่งที่ไป ค้นคว้าไปหาคำตอบมาก็พบว่า ก็ก็คำตอบก็มาจากหลวงตาจากครูบาอาจารย์นั่นแหละครับว่า เพราะฐานเรายังไม่มี ฐานนอกจากฐานเรายังไม่มีแล้วเรายังมีขั้นตอนบางอย่างที่ผิดอยู่ก็คือเราเน่ะใช้กำลังหรือบุญของเราเนี่ยแผ่ไปโดยตรงเป็นประธานเราไม่ได้ อาราธนาบารมีของครูบาอาจารย์บารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน ดังนั้นมันกลายเป็นว่าเรา ก็เอากำลังบุญ เอาฐานของเราที่มันน้อยๆที่มันไม่มีเพราะว่าเราเริ่มฝึกใหม่เนี่ย ไป ใช้กำลังตรงนั้นไปซะหมดกลายเป็นว่า เรื่องวุ่นๆก็ตามมา ความหมายก็ผมผมมักจะเปรียบอย่างนี้เนาะว่ามันเหมือนกับว่าเรา เราเป็นคนที่ฐานะประมาณหนึ่งเราเพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะ มีเงินไม่กี่บาทแต่เราก็เที่ยวไป เรียกคนมา เอ่อรับ ทานทำโรงทานให้คนมามากมาย แล้วเราก็ พยายามจะแบบป่าวประกาศอีกว่าใครก็ตามที่อยู่ตรงนี้มาเลยมันกลายเป็นว่านั่นแหละครับ เราก็ไม่ได้มีทรัพย์สินมากมายเราก็ไม่ได้มีของที่จะไปแจกเขาขนาดนั้นกลายเป็นว่า มันก็ เป็นผลกับเราเอง ดังนั้นนี่เป็นที่มาว่าทำไมผมถึงบอกว่า ผมจึงแบ่งการสวดจักรพรรดิออกเป็นสองประเภทคือ หากจะสวดเพื่อความมงคลเนี่ยสวดเพื่อสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอกำลังใจเนี่ยสวดได้เลยตั้งนะโมสามจบแล้วก็ ใช้ บทสวดเป็นคำภาวนาได้เลยสวดเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเพื่อเจริญสติเพื่อฝึกฝน ตรงเนี้ยทำได้หมดเลยฝึก โดยใช้ บทสวดมาเป็นคำภาวนาเนี่ย จะฝึกแบบไหนก็ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราตั้งใจให้วัตถุประสงค์ของการสวดของเราเนี่ยเป็นไปเพื่อการแผ่บุญแบบที่อยู่ในเล่มของ เอ่อหนังสือที่พิมพ์แจกไม่ว่าจะเป็นใครจะใหญ่เกินกรรมหรือหนังสือที่มีการจัดพิมพ์แจก สำหรับคนที่สวดจักรพรรดิ ใหม่ๆเนาะ มันจะมีคำอาราธนายาวมากๆแผ่บุญไป ไกลมากๆสิบหกชั้นฟ้า คือเรียกว่ากล้ากว้างไกลมากๆแต่เหนือกว่าการที่เราแผ่ไปกว้างไกลมากๆเราก็จะขอรวมบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก ซึ่งผมเนี่ยมักจะบอกเสมอว่าหากตั้งวัตถุประสงค์ เพื่อจะใช้ในการแผ่บุญแบบไม่มีประมาณหรือ เป็นไปเพื่อ เอ่อการปฏิบัติในศาสตร์จักรพรรดินะย้ำนะครับการสวดมนต์จักรพรรดิ เป็นไปในแบบเพื่อเราจะตั้งใจให้เป็นผู้มีประโยชน์ต่อโลกวิญญาณเป็นไปเพื่อเป็นประโยชน์ต่อภพภูมิต่างๆเนี่ยนะครับ เราต้อง มีการ ขอบารมีของพระอาราธนาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นประธานก่อน หรืออย่างน้อยที่สุด ซึ่งจะบอกว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้เนาะถ้าคนที่ฝึกมาแบบชำนาญแล้ว ทำมาจนคล่องแล้ว ก็จะ รู้ว่าแม้จะไม่ได้อาราธนา พระแบบที่เราพูดยาวเนาะขออาราธนาบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระปัจเจกพุทธเจ้าหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์เป็นที่สุดขอแผ่บุญนี้ไปเนี่ย บางคนที่ทำเป็นแล้วอาจจะไม่ต้องกล่าวแบบนั้นหรือ อธิษฐานแบบนั้นในใจก็ได้เพียงแต่ว่าเมื่อจับภาพพระเป็นแล้วคือ อยากจะนึกเป็นภาพพระ ตรง ห้องดับจิตตรงนี้ จะนึกภาพพระตรงท้องถนนตรงนั้นที่มีซาก สุนัขเสียชีวิต คือนึกภาพพระหรือนึกภาพหลวงปู่นึกภาพครูบาอาจารย์ ปึ้งขึ้นมาตรงนั้นก็ถือเป็นการอาราธนาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหนือกว่าเรามาเป็นประธานในการแผ่บุญแล้ว พอเข้าใจไหมครับว่า นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้อง แยกการสวดออกเป็นสองประเภท คือพอเป็นเป็นประเภทที่สองเป็นประเภทของการแผ่บุญแล้ว แปลว่าถ้าคุณไม่มั่นใจพอว่าฐานของคุณมันแน่นพอคุณไม่มั่นใจว่าคุณแนบแน่นกับพระรัตนตรัยมากพอคุณยังไม่ชำนาญมากพอ คุณไม่ได้เอ่อ แน่ใจในบุญกุศลตัวเองหรือบารมีของตัวเองมากพอก็ต้องขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนนั่นคือเป็นเหตุผลที่ต้องแยกครับ ดังนั้นสรุปรวมความอีกครั้งนะครับ สวดเพื่อความมงคลหรือเอาบทสวดไปเป็นคำภาวนาในการฝึก ปฏิบัติธรรมเนี่ยทำได้เลยครับแบบทั่วไปเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ใช้บทสวดจักรพรรดิ เพื่อเป็นไปในลักษณะของการฝึกหรือการ ปฏิบัติในศาสตร์จักรพรรดิคือการแผ่บุญแบบไม่มีประมาณแผ่บุญแบบ ตามเป้าหมายแผ่บุญไปยังที่ต่างๆที่เราอยากจะ ส่งบุญไปมากๆหรือที่เขาใช้ใน พูดว่าปรับภพภูมินะครับหรือเราจะแผ่ให้กับ ภูมิต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเราตลอดทุกชาติภพเนี่ยแปลว่ามันไม่ใช่แค่ใช้บุญของเราอย่างเดียวแล้วบุญจากการสวดมนต์อย่างเดียวแล้วเราต้องอาราธนาบารมีของพระก่อนหรือเราต้องแนบแน่นกับ พระรัตนตรัยก่อนคือนึกถึงท่านขอให้ท่าน บารมีของท่านมาเป็นประธานในการสวดมนต์ในการแผ่บุญครั้งนี้ก่อน จึงจะทำให้เราเนี่ยเอ่อส่งบุญกุศลนี้ไปอย่างเต็ม กำลัง โรงทานที่เราจะทำในครั้งนี้ก็ถือว่าเราได้ อ่าขออภัยครับอาจจะยกตัวอย่างนะว่าเราก็ได้ทำโรงทานโดยมีสปอนเซอร์ที่มี กำลังมากๆเป็นผู้ที่มีบารมีมากๆมีเงินมีทองมากๆพอที่จะแจกจ่ายได้แบบทั่วโลกทั่วทุกสามแดนโลกธาตุเลยอย่างไงอย่างนั้นนะครับพอเข้าใจไหมครับว่าทำไม ผมจึงต้องพูดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จะแผ่บุญแบบนั้น ต้อง มีรายละเอียดที่มากกว่าปกตินะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ครับประมาณนี้ครับสวัสดีครับ